รถสวยนะ
อืม คันหากินน่ะ
หากินอะไร ส่งพิซซ่างั้นเหรอ
มันอยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่ของ ก็น่าจะรู้นี่
เฮ้ย จีบแฟนกูเหรอ
เอาเว้ยเป็นเรื่องแล้ว
เออเธอก็แค่ติดใจ รถเราเนี่ย
รถเราต่อให้รถเต่ายายฉันนะก็ยังทิ้งไอ้เศษเหล็กของแกไม่เห็นฝุ่นเลยเว้ย
แล้วไวเปอร์ของพ่อนายอ่ะ
ไอ้คันนี้นะห้าร้อยแรงม้าระบบไอเสียบอลล่าเร่งถึงหกสิบไมล์ต่อชั่วโมงได้ใน สี่จุดสาม วิ
โอ้โหเป๊ะเว้ยใช่กันแน่เว้ย
ว้าว ท่องโบรชัวร์มาเป๊ะเลยนะเนี่ย
อ่ะมันรู้อีกไว้ว่าท่องมา นั่นไง เอารถกันไปเลยไปเอาไปเลย โอ้โห เต็มเต็ม
สงสัยงานนี้ประกันไม่เคลมต้องเคลียร์กันเอง
เอาว่ะ